ผมไม่ปล่อยคันด้วยจริงๆ
สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับ Earth Day ครั้งนะครับ ในวันสบายๆกับไลฟ์สไตล์ที่ผู้ชายจะทำกันนะครับ วันนี้ ผมมาอยู่ที่บ่ออเมซอนอีกครั้งนะครับ เพื่อมา test อุปกรณ์นะครับ ยังไม่รู้ว่าจะ test ชิ้นไหนนะครับ วันนี้ผมมีคันอยู่2คันที่จะเอามาลอง test ดูนะครับ คือถ้าผ่านบ่อนี้ได้ผ่านมือผมได้ก็ถือว่า มันก็โอเคแล้วนะครับ โอเค ไปดูดีกว่าวันนี้เราจะมีคันอะไรให้ดูกันครับสำหรับคันที่ผมจะมา test วันนี้นะครับ เป็นคันซึบะระยะ 1.8 นะครับ แล้วก็ คัน ไฮบินนะครับ ไผ่ เขาเรียกว่าไผ่ข้อดำนะ แต่ผมว่ามันขมุกขมัว เหมือนไผ่ไม่ไหม้ผมเรียกว่าไผ่ขมุกขมัวแล้วกันนะครับ จะเป็น2ตัวนี้นะครับที่ผมจะมาลอง test ที่นี่วันนี้นะครับ แต่ไม่รู้ว่าอาจจะได้ test แค่คันเดียวครับ เพราะว่า ถ้าได้ปลา หรือว่าวันนี้ผมอาจจะ มีดวงหรือไม่มีดวงในการวัดปลาวันนี้ครับ เดี๋ยวดูแล้วกันว่า จะเป็นคันไหน ตอนนี้ผมยังไม่ได้ตัดสินใจที่จะใช้คันไหนสักคันนะครับครับปกติผมจะใช้สายสักประมาณ8 กับ 6 นะครับ แต่ว่าบ่อนี้เป็นบ่อที่มีปลาขนาดใหญ่นะครับ เราก็ให้เกียรติมันนิดนึงนะครับ เดี๋ยวไม่งั้นเดี๋ยวก็จะเป็นว่าสาย ชิ่งเราก็จะขาดก่อนนะครับ หรือไม่เราก็ไม่บังคับปลามันเลยเนี่ย เอาเข้านานๆเงี้ยมันก็มีผลกับตัวปลานะครับ ครับและสำหรับเกมในวันนี้นะครับ ผมก็จะใช้ สาย เมน 10 ปอนด์นะครับ สายชิ่ง 8 ปอนด์นะครับ ของซูฟิกนะครับ ซึ่งก็หาซื้อได้ตามร้านทั่วไปนะครับ ไม่ได้ใช้ของ อะไรดีเด่มากมายนะครับ
เอาแล้วนะครับ ตอนนี้เราโดนแล้วครับทาปอนครับ ไม่ต้องซิงครับ ทาปอนครับอยู่ครับ โอ้ขาดเลยพี่แว่นช้าไป โอ้โหเมื่อกี้ได้ตัว ลืมเอาสวิต
นี่เร็วที่สุดแล้วเนี่ย
ครับเหมือนเดิมเลยครับ ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ครับ ไม่น่าใช่ปลานิลครับ หลังจากที่เราเป็นนักตกปลาครับตอนนี้เราก็มาเล่นว่าวนะครับ ขอบคุณครับพี่
เออ
แล้วพี่ ก็ไปเปียกอีกสิพี่ ใช้แล้ว
ไม่เป็นไรล่ะตากแดดขับรถ2 นาที3 นาที5 นาทีก็แห้งแล้ว
เดี๋ยวมาขึ้นมาตัวนิดนึงนะ
เล็ก4-5 โลก็พ อใจแล้วมั้ง น่าจะใช่อะไม่เกินไซส์นี้หรอกเพราะทีแรกบิดอยู่
ใช่ครับ ตอนแรกบิดอยู่นะครับ
เออแล้วว่าบิดอยู่เป็นบิดหัวกลับเลยอะ พอออกซ้ายเหมือนวันนั้นอะที่หักอะพอออกซ้ายแล้วคราวนี้ไม่อยู่แล้วอะ
เอาค่อยๆร่อมครับมุมุมุ มุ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 
ใช่ไหมอันนี้7 ที 10 ทีก็ไม่เสียไม่อะไรนะ
ผมไม่กลัวเสียฟอร์มครับพี่
เออไม่เสียฟอร์มมันได้ตัว
ผมว่าต
ให้มันรู้ว่าอยู่
อนนี้พักพวกไม่มาครับ มันคงไล่ผมมาจากแก๊งแล้วใส่สาย safe <laughs> ผมบอกผมไม่ได้ใส่ผมเล่นว่าวผมมาเล่นว่าว
ก็ต้องยอมอ่ะ โอ้โหเจ็บแม่ลงยังโค้ง หมดจริงว่ายันโคนเลย แต่มันดีตรงเนี้ยมันยันโคนอ่ะไม่ตึงมือ ว่าต่อไปบ้างที่สี่ที่ห้าบ้าง พอสาวกลับก็กลับแล้วนะจะขึ้นเนี่ยเหนื่อยป่ะ ออกเจ็ดที่แกจะขึ้น
ตอนนี้อีกสักพักผมจะเริ่มไม่ยอมแล้วนะ
เฮ้ยอย่าดิ
<laughs> ด้วยสไตล์ของเราครับ
ขอได้ตัวมั่งเถอะ
ผมจะเริ่มไม่ยอมมาแล้วนะ
ขอได้ตัวมั่งดิ
ครับ
2 คัน3 เมตร 6ก็ยังทิ้งกัน11 12 ทีเลย ให้มันอยู่ตรงตอนนั้นใช้ แกตึง2 นิ้ว แต่มันไม่ยอมตัวหลุดนะ
ยอม ต้องยอม ยังไม่
พันเมตรแปดเองครับ อันนี้จิงหลิวเมตรแปด อันจูเลยอะ
แต่ใกล้ยอมแล้ว
ใช่ ดูจากทรงซิกเซนไม่ค่อยวิ่งแล้ว
ถ้าอีกหน่อยนี่ขาดแล้ว <laughs> อาการเริ่มรู้
โอ้โห ถ้าจะยอมโดนทุกคนตรง
อันนี้มันเริ่มไม่ไปแล้วไงพี่ มาครับทุกท่านใกล้แล้ว
ไปชูหัวเลย และแล้วก็ขึ้นนะฮะ
ซื้อบะนะครับ <laughs> ไอ้ ฤทธิ์มีดสั้น ไปครับเรารีบเดี๋ยวเรารีบปล่อยมันดีกว่าครับเพราะว่า เราไม่อยาก ไหนโอ้อัปคัดอ๋อมันเกี่ยวอ๋อหลุด เรา
เดี๋ยว
ครับ
เอาซื้อบัตรเล่นกันไป
เนี่ยอย่างเงี้ยยังไม่ใช่เนี่ย เขา อย่างเงี้ยล่ะอย่างเงี้ยใช่ไหมล่ะ
เอาอีกเปล่า
ให้มันจัดไปก่อน
โหแล้วมึงต้องไปเรียนใหม่เยอะ โอ้เล่นว่า ไป เราเล่นอยู่คนเดียวนี่
นี่กว่าเขาจะได้นี่กว่าเขาจะได้เขานั่งมองไม่สับเหรอพี่ไม่สับเหรอพี่
ไม่เป็นหรอก ผมให้จังหวะตลอด
เหรอวัด ส้นตีน
เอาคันมากั้งตลิ่งก่อนเดี๋ยวกูจัดให้
จัดให้ขาดใช่ไหม
ไม่จะลองดูว่าเบ็ดคุณมีศักยภาพ
นี่เขาเริ่มโหดน้อยลงแล้วนะ แต่ก็ยังติดโหดอยู่ โหดร้ายเกินอ่ะ ไม่เห็นตูดคันเลยอะ
มาแล้วพี่แว่นเดี๋ยวคอยดูนะปุ้งปุ้งปุ้งขึ้นเลยนะ
อย่าเด้อย่าเด้ อะไร600นะเว้ย
เดี๋ยวผมไปเล่นตรงนู้นให้ดู
ไล่ save ดีๆอย่าให้ติด
ติดอะไรวะเนี่ย
ใช่หรือเปล่าวะทำไมไม่เห็นขยับเลยวะ
แป๊บไปแป๊บพี่ ซื้อบะ มันอยู่ตรงนี้แล้วมันไปไหนแล้ว คิดหรือว่าผมจับคันแล้วคุณจะไปไหนได้ไอ้ มานี่มาขมอน
ใหญ่ด้วย
ใหญ่แล้วไม่ติดปากด้วยเขาบอก
บอกแล้วไง
เขาบอก
แล้วท้องกลางท้องเลยแล้วสึกใหญ่อีก
ใหญ่แล้วไม่ติดปากด้วยเขาบอก คุณจะไปไหนครับ Come on baby
อยากรีบช้อนใจจะขาด
ใจเย็นพี่ ผมก็อยากให้พี่ช้อน แต่ผมก็อยากให้พี่ดูคันเหลือเกิน
มันหมดไปแล้ว
Come on baby ผมไม่ปล่อยคันด้วยจริงๆ
เจ้าของคันกูยังไม่กล้าเล่นอย่างนี้เลย
มาสิครับ มา รู้จัก Earth Day น้อยไปแล้วไอ้ คันนี้
ไหวก็ยอมมันเถอะ
ไหวพี่ ถ้าคันมันไหวผมต้องไหวอยู่แล้ว มาสิ Come on baby
นี่แหละที่มันช้อนไม่ได้
เดี๋ยวแป๊บนึงพี่ อันนี้ต้องยอม พันขาด้วย ข้าง แต่ผมยังไม่ยอมทิ้งคันนะ <laughs> ผมไม่ยอมทิ้งคันอยู่แล้ว เข้าไหมพี่
ไม่เข้า
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่พัน
อายุแม่งไม่ยืนแน่คันนี้ เชี่ยใหญ่
ครับ สำหรับซึบะคันนี้นะครับก็ ติดข้างกระโห้นะครับก็เอาขึ้นมาได้เดี๋ยวกันผมหาอ๋อไม่ติดข้างครับติดครีบครับ โอเค ตอนนี้ผมเอาครีบมันออกไปแล้วนะครับ ทุกอย่าง ขอบคุณพี่แว่นนะครับปล่อยปลาเลยดีกว่าครับเดี๋ยวมันจะเหนื่อยครับเดี๋ยวเราค่อยๆปล่อยมันนะครับ กับ ซึบะคันเล็กๆจุ้ยๆนะครับ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวรอมันฟื้นตัว เพราะเราเล่นมันมาเหนื่อย มาก ไม่นึกเหมือนกันนะครับว่าไอ้คันเล็กๆราคาถูกๆอย่างนี้นะครับ มันจะเล่นได้อย่างนี้ได้ คือไม่ต้องใช้คันแพงเวอร์อลังการอะไรนะครับ เราก็จัดการมันได้ ครับและสำหรับวันนี้ กับการ test คันซึบะ18นะครับก็ถือว่า โคตรเหนียวครับ ผมถือว่ามันโคตรเหนียวจริงๆนะครับแล้วติดตามชมคลิปใหม่ได้ในตอนต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ Earth Day สวัสดีครับ